เอามาถ่ายเอานี่ก็ได้เนาะ
เจ้าค่ะ
มาถ่ายเอาเดี๋ยวจะชี้จุดบอก
อืมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยชอบ
อืม
เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ดีกว่ามันลมมันพัด ให้ถ่ายอันนี้ซะก่อนเนาะ ถ่ายตรงนี้ก่อน อืม อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะชี้จุดให้ งวดเมื่อกี้นี่งวดที่ผ่านมาก็พูดถึงอายุหลวงปู่หงนะ เก้าสิบเจ็ดปีเก้าสิบเจ็ดปีพูดตลอดเก้าสิบเจ็ดปีพูดอายุหลวงปู่หงเนาะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อืมคนก็ไปซื้อตั้งแต่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนี่ย อืมนักเสี่ยงโชคต้องรู้นะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน อืมนักเสี่ยงโชคต้องรู้ อืม ก็แม่นขนาดนั้นล่ะ อืมจะเอาที่ไหนอีก อายุหลวงปู่หงว่างั้น อืม นี่นี่ถ่ายตรงนี้ชัดๆเนี่ย เดี๋ยวจะชี้จุดให้วันนั้นก็ดูเลยแหละ เป็นเลขอะไรบอกโยม
เลข มีสี่ตัวเจ้าค่ะ
เป็นเลขอะไร
หกเจ็ดหกเก้าเจ้าค่ะ
หกเจ็ดหกเก้า อืมเลขหกเจ็ดหกเก้าวันนั้นสาธิตให้ดู สาธิตให้โยมดู ทำบูชานะ อืมเอาเขียนใส่แผ่นใหญ่ๆนี่จังค่อยชัดเอา ค่อยรอดจับไว้ ชี้จุดให้ดู ชี้จุดให้ดู อืม ชี้จุดให้ดู ถ้าจะเดินนี่อาตมาชอบตัวนี้นี่ เดินหนึ่งตัวใช่ไหม ที่ เอฟ ซี ถามมา
เจ้าค่ะปู่
อืมชอบเลขเก้านี่แหละ งวดที่ผ่านมาตัวนี้มันออกแล้วเนาะ ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แม่นบอกพญาหลอด มันออกหกเก้าเออมันออกหกเจ็ดบ่
หกเจ็ดเจ้าค่ะ
หกเจ็ดหก มันออกแล้วเนาะนี่เนาะ
ออกแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ออก
เจ้าค่ะ
อืม ถ้าจะเดินชอบตัวนี้แหละ ถ้าจะวิ่งนะ อืม อืมตัวนี้ก็ชอบนะ อืม ให้หาคู่ใส่เอา อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะนี่เห็นไหมนี่ตัวน้อยๆนี่ เห็นอยู่หรอก
เห็นอยู่นะคะท่านผู้ชม
เห็นไหมนี่
แคปหน้า เห็นเจ้าค่ะ
อืม
มะลิพูดได้ไหมเจ้าค่ะปู่
อืม เป็นเลขตัวไหนก็ให้โยมดูเอา
เจ้าค่ะ
อาตมาเขียนว่า รหัสทรัพย์ปู่เวท จะเป็นไทยลาวนอยก็จะรู้วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อาตมาพูด อืม อันนี้ก็มาจาก เลขสี่ตัวนี่ มาจาก คำบูชาท้าวเวสสุวรรณล่ะ อืม ไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะเป็นโชคลาภ วันนี้ก็จะมอบ ให้กับ วันนี้ก็จะมอบ วัตถุมงคล ให้กับทางช่อง เอา มีอย่างที่ถามบอกเกี่ยวกับวัตถุมงคล มีตัวเลขไหมเนาะอยู่ในวัตถุมงคล
<laughs>
มีตัวเลขทุกตัวนะ
เจ้าค่ะ
อืมตัวสีแดงๆ
เอ่อมีมี เอฟ ซี ทักมาทางไลน์อยู่เจ้าค่ะปู่
อืม
อ่าถามว่าพุทธคุณ
อืม
ของ ปู่ท้าวเวสสุวรรณมีอะไรบ้างเจ้าค่ะประมาณนี้
อืม พุทธคุณก็ดี ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เอากระดาษมาเนี่ย เอากระดาษนี้มา หกเจ็ดหกเก้า หกเก้านี่ก็สวยนะ หกแปดคงจะเป็นเลขดังนะ อืม หกแปดคงจะเป็นเลขดังนะ
เจ้าค่ะ
หกเจ็ดนี่ก็สวยแต่ว่ามันออกแล้วเนาะ
หกเจ็ดออกไปแล้วเจ้าค่ะปู่
อืมกลับมาออกอีกบ้าง หกเจ็ดหกเก้าหกเก้านี่ก็สวยนะ อืม อยากรู้ไหมว่าหัวจะออกตัวไหน สี่โมงเย็นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เจ้าค่ะ
อืม อืม วัตถุมงคลก็ประมาณนี้นะ
เจ้าค่ะ
เล็กๆประมาณนี้ ประมาณขอนิ้วหนึ่งหนึ่ง ประมาณขอนิ้วมือหนึ่งนี่เห็นปะ เห็นปะ
เจ้าค่ะ
เล็กๆอืมเลี่ยมกรอบทองคำสวยมากเลย เอาไปเลี่ยมกรอบเงินเลี่ยมกรอบทองคำเล็กๆนะไม่ใหญ่นะ ขนาดผู้หญิงใส่พอดีพอดี เด็กน้อยก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เด็กก็ใส่ได้ เป็นเป็นเหรียญหล่อนะ เป็นตะกรุดหล่อนะ
เจ้าค่ะ
อืมหล่อเอา อืมหล่อเอาไม่ใช่เป็นแผ่นทองนะ อืมหล่อเอาเห็นไหม
เจ้าค่ะ
หนาตึ๊บเลย อืมแล้วก็จะมีอักขระยันต์ด้วยตัวแดงๆนี่อาตมาเจิมใส่ อักขระยันต์ตัวแดงๆ อืม เขียนใส่ทุกดอกเลย แล้วก็จะมีชื่อด้วยวัดสว่างธรรมบันดาลแล้วก็มีฉายาอาตมา ปู่ฤาษี ฉายาอาตมานี่ปู่ฤาษี อืม ถ้าไม่มีชื่ออาตมา แล้วไม่มีชื่อวัดสว่างธรรมบันดาลแสดงว่าไม่ใช่ของวัดเรานะ
เจ้าค่ะ
อืม แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีนะตะกรุดท้าวเวสสุวรรณเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหรียญใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะปู่
อืมส่วนมากจะเป็นเหรียญ อันนี้เป็นตะกรุด วันนี้ก็จะมอบให้กับทางช่องมะลิ Channel ให้เอาไปให้สำหรับ ผู้ที่สั่งจองเข้ามา เพราะว่านัดวันที่สิบห้าเออวันที่ยี่สิบห้าวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
อืม ผู้ใดได้ไปแล้วก็ ให้จุดธูปบูชาเก้าดอกก่อนนะ เทียนสองเล่มธูปธูปเก้าเล่มธูปเก้าดอก อืมธูปบูชาเก้าดอก อืม ให้ธูปบูชาเก้าดอก <coughs> แล้วถ้าเราจะขออะไรก็ตามถ้าเราสมปรารถนาแล้วก็จุดธูปบูชาท่านเก้าดอกนะ
เจ้าค่ะ
อืมจุดธูปบูชาท่านเก้าดอก หรือว่าถวาย ดอกไม้สีแดงเก้าดอกก็ได้หรือว่าพวงมาลัยเก้าพวงก็ได้
เจ้าค่ะ
อย่างเช่นเราจะไปสมัครนู่นนี่นั่น ถ้าสมัครได้แล้วสำเร็จแล้วก็ จุดธูปบูชาเก้าดอก หรือว่าถวายดอกไม้เก้าดอกแบบนี้นะ หรือว่าจุดธูปเก้าดอกก็ได้ หรือว่าถวายดอกไม้เก้าดอกก็ได้พวงมาลัยเก้าพวงก็ได้ อืมจะขายเออจะขายธงขายที่แบบนี้นะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเราขอท้าวเวสตะกรุดท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้เนี่ยรุ่นมนต์เศรษฐีแล้วเนี่ยที่อาตมาจะสร้างเนี่ย ถ้าสำเร็จ อืม อืม จะไปต่างประเทศนู่นนี่นั่น ถ้าอธิษฐานขอท่านสำเร็จแล้วก็ให้ บูชาท่านด้วยดอกกุหลาบเก้าดอกก็ได้ ธูปเก้าดอก ขออะไรก็ได้ถ้าสำเร็จแล้วขอท่านสำเร็จ ให้ถวายเครื่องเก้า อ้าววันนี้ก็สาธุข้าพเจ้าขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เด้อ วันนี้ขอมอบวัตถุมงคลให้กับ ทางช่องมะลิ Channel เพื่อไปให้ญาติโยมได้สักการะบูชา ผู้ใดได้ตะกรุด ที่วัดสว่างธรรมบันดาลจัดสร้างขึ้นตะกรุดท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ไปแล้ว ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าธรรมเจ้าอริยสงฆ์เจ้าคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์บารมีองค์หลวงปู่ใหญ่เทพลูกอุดร สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีภูมิวัดภูมิบาภูมิบ้านภูมิเมืองปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนบารมีท้าวมหาราชทั้งสี่บารมีนาโคนาคีนาคานาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลบารมีปู่ศรีโสย่าศรีปทุมมาปู่ย่าท่าเสด็จอภิบาลประทานพร ขอญาติโยมมีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยราบผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลดีนอกดีในดีซ้ายดีขวาดีบนดีล่างดีจิตดีใจดีกายสังขารสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกตัวในกลางวันกลางคืนข้างขึ้นข้างแรมข้อวันเดือนปีข้อดีขอให้เข้ามาขอร้ายขอให้ออกไปหน้ากันคุณกันใสกันผีกันสางกันคุณผีคุณใสคุณคนมนต์ดำวินาศสันตุให้กว่านี้ดีกว่าเขาให้กว่านี้ดีกว่าเขาให้กว่านี้ดีกว่าเขานะโมตัสสะเกี่ยวว่าเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณเกี่ยวหน่วยสามคอยเวียนหายหายเสียนิลีกอย่าได้มาอยู่ข้างกิ้งเจ้าดอกจังใดอันว่าตนตัวเจ้าเป็นขางดวงประทีปจิตใจเป็นดังน้ำมันไต่เงื้องเกียรสาผมเกียรเก่าต่างดอกมาลาพระสงฆ์มีในสารากระดังเทียนต่างใต้อันมหูสองกำบูชาพุทธบาทเป็นดังเข่าตอกเจ้านางฝ่าวานสวยจากคู่เกี่ยวตาเหี้ยงสองหน่วย ขอให้เป็นประตูประทีปไต บูชาเกี่ยวพยอดคุณแนถอนสากตากรยนาวกุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนากาโสโกรยันติสากตังเกวนังสันติโอกาสนากาโสโกรยนามาโกสุมังกตังเกวนังสันติ โอกาสนากาโสโกรยนามากาเสเนการยนาโกรยันตินากาสามังกตังเกวนังสันติโอกาสนะนากาสามังการยนากุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนามาการยนากุสุมังกรยันตินาเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีนะเปิดโมเปิดเปิดทิศเปิดทางนะเปิดโมเปิดเปิดแสงสว่างนะเปิดโมเปิดเปิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์นะเปิดโมเปิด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 สากตากรยนากุสุมังกรยนากาสากรยนาโกสุมังกรยนากุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนะนากาสามาการยนากุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนากาโสโกรยนากาโสโกโรโอโกสานาการยนามากาโสโกรยนาเกรวาการยนา นากาสานาการยนากุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนานากาสาการยันตินามากาโสโกรยนามาเกสานาการยนาโอกาสนาการยันติโอกาสนาการยนามากาโสโกรยนามากาสานาการยนากุสุมังการยันตินาเปิดโมเปิดสาการยันตินากาโสโกรยนามากาสานาการยนากุสุมังการยันติพุทธังธัมมังสังฆังรักสมรักษา พุทโธธัมโมสังโฆรักสมรักษาโสมังกริยันติพุทโธธัมโมสังโฆรักสมรักษาโสมังกริยันติหายข้อหายเข็นหายเวรหายภัยหายข้อหายเข็นหายเวรหายภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกตัวในกลางวันกลางคืนข้างขึ้นข้างแรมข้อวันเดือนปีข้อดีเข้ามาข้อร้ายออกไปสากาตากาวาอากาโสโกโรยานามากาสาโอกาสนาการยนามาโกโสมังกตังเกวนังสันติโอกาสนากาโสมังกตังเกวนังสันติโอกาสนามาการยนาอุโกโสมังกตังเกวนังสันติโอกาสนาการยนาอุกุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนาการยนามา กาสุมังการยนาโกสุมังการยันติพุทธังธัมมังสังฆังรักษาพุทโธธัมโมสังโฆรักษาพุทธังธัมมังสังฆังเมตตาพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะนามาปะทะจะภะกัสสะปัจจคานะเมตินะเมตินะเมติท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลนะโมพุทโธธัมโมสังโฆกาสนากาสากรยนามาโกโสมังกรยนะโอกาสนะกาสมากรยันติบังเกิดนับเปิดโมเปิดบังเกิดนับเปิดโมเปิดนับเปิดโมเปิดนับเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะพะทะเปิดด้วยจาภากาสะเปิดด้วยปัจจคะเปิดด้วยนะเมติ อ้าวเอาไปให้ญาติให้โยมเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าค่ะ
แบ่งไปส่วนหนึ่ง นับเอาเฉพาะ เฉพาะผู้ที่สั่งจองเข้ามา อืม นับเอาเฉพาะผู้ที่สั่งจองเข้ามา อืม อ่านบอกก็เราเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
รายละเอียด
อืม
เน้นเลขเก้าแล้วงวดนี้ เออเน้นเลขเก้า งวดนี้ นับเอาเฉพาะ คนที่สั่งเข้ามา เหลือก็ไว้นี่ อืม นับเอาเฉพาะคนที่สั่งเข้ามา
เจ้าค่ะ
อืม
อ่าสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่จะ บูชาตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะรุ่นมนต์เศรษฐีนะคะ ก็บูชาดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจบูชาแอดไลน์มะลินะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แปด แปด เก้า เก้า นะคะแอดไลน์มะลิที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า แปด แปด เก้า เก้า นะคะ ก็มีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทนะคะ
อืม
ค่ะ
สวัสดีญาติโยม นานหรือยังนะบัดนี้ เน้นเลขเก้านั่นแหละ
เน้นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมปูว่า
อืม ความฝันก็ยังไม่ฝัน
ใช่ค่ะ
อืม เน้นเลขเก้า รวยๆเด้อ